สวัสดีค่ะ ชื่อไบกี้นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ La peau Blanche นะคะ จาก ร้าน เอ็น วาย Shop ของพี่เนยและพี่แอนนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสามตัวด้วยกัน ตัวแรกเลยนะคะ ทำความสะอาดผิวหน้าได้หมดจดมาก สบู่น้ำนมข้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะคะ ใครหน้ามันหรือว่าเมคอัพที่ล้างออกยากๆตัวนี้ช่วยได้เยอะ เขามีกลิ่นหอมฟองเยอะ ตัวนี้ สำหรับผิวแพ้ง่ายใช้ดีมากๆเลยค่ะ confirm ตัวต่อมานะคะเป็น day cream ของ La peau Blanche นะคะเนื้อครีมสีชมพู แบบนี้ สำหรับคนที่เบื่อขั้นตอนการแต่งหน้าเยอะๆ ลงครีมเยอะๆ รองพื้นเยอะๆ ตอบโจทย์เลยค่ะ ตัวนี้ทาทีเดียวจบ เพราะว่าเขาทั้งบำรุงด้วย แล้วก็เป็นรองพื้นได้ด้วย แล้วก็มีสารกันแดดด้วยค่ะเลิศจริงๆตัวนี้ออกแดดมาหรือว่าโดนสปอตไลท์หน้าวิ้งเวอร์วังมาก ลองดู แล้วก็ตัวต่อมานะคะเป็น night cream ของ La peau Blanche นะคะเนื้อครีมมีสีเหลืองอ่อนตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำแต่ก่อนไบร์ทเนี่ยเป็นคนแพ้ง่ายมากๆ พวกเครื่องสำอาง หรือว่าแดดอะไรเงี้ยจะมีกระขึ้นสิวขึ้นแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใครนอนดึกๆแล้วมีสิวขึ้นตามจุดเงี้ยพอกไว้ตื่นมาหน้าเปล่งปลั่งจริงๆ วิ้งวิ้งประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อพี่เนยได้นะคะ ที่ร้าน เอ็น วาย Shop สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ